สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับครูมีน aksorn on learn นะคะ วันนี้นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป.4 เล่ม 2 ของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะสำหรับในคาบนี้นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องระบบสุริยะและการปรากฏของดวงจันทร์ค่ะ ในคาบนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะ เรื่องการขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะ นักเรียนเปิดไปเลยค่ะในกิจกรรมที่ 1 นะคะ หน้า 64 นะคะ เรื่องการขึ้นและตกของดวงจันทร์ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ จุดประสงค์ของการทำครั้งนี้นะคะ ก็คือสามารถอธิบายรูปแบบเส้นทางของการขึ้นและตกของดวงจันทร์ได้นะคะ สิ่งที่ต้องใช้นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ 1 ก็คือจะต้องมีสีไม้ 1 กล่อง 2 คือกระดาษแข็งแผ่นใหญ่ 1 แผ่นนะคะ และแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือนะคะ เตรียมให้พร้อมนะคะ หรือจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็ถ้าอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเราก็แบ่งกลุ่มกันนะคะแบ่งกลุ่ม แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ศึกษาเริ่มศึกษาเองเลยนะคะ ก็คือสังเกตการขึ้นและตกของดวงจันทร์นะคะ เป็นเวลา 1 สัปดาห์ แล้วก็บันทึกผลนะคะ ทุกๆวันนะคะ เราไปสังเกต แล้วเราก็บันทึกผลนะคะ สังเกตเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องดูเรื่องของเวลานะคะ และลักษณะของดวงจันทร์ด้วย เดี๋ยวคุณครูจะสอนบันทึกผลอีกทีนึงนะคะข้อ 2 ก็คือให้สมาชิกแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอผลนะคะ จากการสังเกตแล้วก็มาอภิปรายร่วมกันภายในกลุ่มค่ะ ถ้าเรามีกลุ่มเนี่ยเราก็มาอภิปรายร่วมกันเลย แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ เราก็ลองมาวิเคราะห์ซิว่าผลเนี่ยเหมือนกันไหมคะในแต่ละวันนะคะ 3 นะคะ ก็คือสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการขึ้นและตกของดวงจันทร์เพิ่มเติมนะคะ แล้วนำข้อมูลที่ได้มาวาดภาพนะคะ แสดงรูปแบบการขึ้นและตกของดวงจันทร์ในกระดาษแข็ง พร้อมตกแต่งให้สวยงามค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อที่ 4 คือนำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน แล้วก็ร่วมกันสรุปและอภิปรายค่ะ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวนะคะ เราก็ทำสรุปของเราไว้นะคะ แล้วก็เอามาลองอภิปรายผลด้วยตัวเองนะคะ แล้วฟังคุณครูด้วยนะ เดี๋ยวมาทำไปพร้อมๆกันนะคะค่ะ ในตารางนะคะ ตารางบันทึกผลเนี่ย มีอะไรให้เราต้องบันทึกบ้างคะ มาดูไปพร้อมกัน ก็คือจะมีวันเดือนปีที่ทำการสังเกต มีลักษณะการขึ้นนะคะของดวงจันทร์ เราจะต้องระบุทั้งเวลาที่ขึ้น ทิศที่ขึ้น และการตกของดวงจันทร์นะคะเราต้องระบุทั้งเวลาที่ตกและทิศที่ตกนะคะเดี๋ยวคุณครูจะลอง ยกตัวอย่างนะคะบันทึก1วันนะแต่นักเรียนเนี่ยจะต้องบันทึกทั้งหมด7วันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเริ่มบันทึกผลกันเลย ดวงจันทร์นะคะสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่1ละกันนะคะ วันที่1นะคะ เดือนค่ะเดือน เอาปีใหม่ละกันช่วงกำลังแฮปปี้ นะคะ เอาเลขสวยๆหน่อยก็2020ละกันนะคะ เวลาค่ะเวลาการขึ้นของดวงจันทร์ เวลาที่ขึ้นนะคะสมมุติว่าเป็นตอน 5:20 น.ค่ะ ซึ่งในแต่ละวันเนี่ย เวลานักเรียนไปดูเนี่ยนักเรียนต้องดูเวลาด้วยนะว่าที่เราจดบันทึกเนี่ยกี่โมงนะคะอย่าลืมนะคะและทิศที่ขึ้นค่ะทิศที่ขึ้นจะเป็น ทิศ ตะวันออก ต่อไปนะคะ เราก็ต้องดูการตกของดวงจันทร์ด้วยเวลาที่ดวงจันทร์ตกเนี่ย สมมติเราบันทึกนะคะคุณครูบันทึกได้ก็คือ 5:29 น.นะคะ นักเรียนต้องตื่นมาบันทึกผลการทดลองด้วยนะ ทิศที่ตกนะคะจะเป็นทิศตะวันตก เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างในการบันทึกผลนะคะนักเรียนต้องทำทั้งหมด1อาทิตย์นั่นก็คือทั้งหมด7วันนั่นเองแล้วเดี๋ยวลองดูนะคะว่าใน7วันเนี่ยมีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปทำ ข้อถัดไปได้เลยนะคะ แสดงภาพการขึ้นและตกของดวงจันทร์เป็นดังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถจากกิจกรรมเนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยนะคะว่าดวงจันทร์เนี่ยจะขึ้นที่ทิศตะวันออกและตกในทิศตะวันตกนะคะ หมุนเวียนเป็นรูปแบบซ้ำๆแบบนี้ทุกวันเลย ใช่ไหมคะจากที่นักเรียนเนี่ยได้บันทึกผลมาเนี่ย เราจะเจอเลยนะคะว่าดวงจันทร์เนี่ยจะเป็นยังไง จะขึ้นทางทิศตะวันออกนั่นเองบันทึกผลไปพร้อมกันนะคะจากกิจกรรมนะคะ คือ พบว่า ดวงจันทร์ จะขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก ค่ะเป็นแบบนี้ในทุกๆวันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดู เรื่องถัดไปได้เลยนะคะแต่ก่อนไปนิดนึงนะคะนักเรียนอย่าลืมวาดภาพนะจะต้องแสดงภาพการขึ้นและตกของดวงจันทร์ด้วยนะคะอันนี้เป็นภาพที่คุณครู วาดไว้ให้ดูประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนอย่าลืมวาดภาพไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปได้เลยนะคะ คุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำนะคะเป็นตอบคำถามหนูตอบได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มตอบคำถามกันเลยนะคะข้อแรกมาสังเกตภาพนะคะแล้วเติมลงในช่องว่างแต่อันนี้คุณครูเติมมาให้แล้วเรียบร้อย ภาพแรกนะคะจะเป็นทิศตะวันออกนะส่วนด้านขวาจะเป็นทิศตะวันตกเติมเลยค่ะนักเรียนเติมให้เสร็จนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ยังไม่พอเติมประโยคเสร็จแล้วนะคะลองตอบคำถามด้วยนะว่าการขึ้นและตกของดวงจันทร์เกิดจากอะไร เกิดจากอะไรนะคะ เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกค่ะจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ในทิศทวนเข็มนาฬิกา เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจดไปพร้อมกันก่อนนะคะ เกิดจากนะคะการหมุน รอบตัวเอง ของโลก จากทิศไหนคะ ตะวันตกนะคะ ไปทางทิศตะวันออก ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เพราะฉะนั้น ทำให้เรามองเห็นเนี่ยดวงจันทร์นะคะขึ้นทางทิศไหนคะทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกนะคะ ใช้อีกสีหนึ่งแล้วกันนะ ทำให้มองเห็นแล้วกันนะคะ ทำให้มองเห็น ดวงจันทร์ ขึ้นทาง ทิศไหนนะคะ ทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตกค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ2คือเพราะเหตุใดในบางคืนเราจึงมองไม่เห็นดวงจันทร์ทำไมเรามองไม่เห็น ก็เป็นเพราะการหมุนรอบตัวเองอีกค่ะ ก็คือ เป็นการที่เมื่อดวงจันทร์เนี่ยโคจรรอบโลกนะ โลกเราก็จะมีการหมุนรอบตัวเองนะคะ และหมุนรอบดวงอาทิตย์ไปด้วย ทำให้ตำแหน่งระหว่างโลกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ยในแต่ละคืนแตกต่างกันออกไปนะคะ มันเลยทำให้เราเนี่ยบางคืนเราก็มองเห็นบ้าง บางคืนเราก็มองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นจดไปพร้อมกันเลยนะคะ เพราะนะคะ มีดวงจันทร์นะ ดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะคะ โลกจะหมุนรอบตัวเองนะคะ และหมุนรอบดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ ซึ่งในแต่ละคืนเนี่ยตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งระหว่างดวงจันทร์โลกดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะแตกต่างกันออกไปนะ ทำให้เราเห็น ได้ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งแต่ละคืน ตำแหน่งของ โลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ จะอยู่แตกต่างกันออกไปนะคะ จะทำให้เรามองเห็นในแต่ละคืนเนี่ยแตกต่างกันนั่นเอง ทำให้ แต่ละคืน สามารถ มองเห็นดวงจันทร์ได้แตกต่างกันนะคะ มองเห็นดวงจันทร์ได้แตกต่างกัน โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ 3 หากไม่มีการขึ้นและตกของดวงจันทร์ นักเรียนคิดว่าจะส่งผลต่อการดำรงชีวิตของนักเรียนหรือไม่อย่างไร นะคะ ส่งผลหรือไม่อย่างไรนะคะ ถ้าส่งผลแน่นอน ถ้าเราตอบว่าส่งผลหรือไม่ส่งผลเนี่ย เราต้องให้อธิบายเหตุผลนะคะ ถ้าส่งผลเนี่ย เราก็จะบอกว่าอะไร เป็นเพราะว่า ถ้าไม่มีดวงจันทร์เนี่ย ก็จะทำให้เป็นยังไงคะ ท้องฟ้าเนี่ยเราจะมืด ในกลางคืนก็จะมืดมากนะถ้าไม่มีดวงจันทร์นะ ตอนกลางคืนก็จะมืดมากเลย เราก็เลยทำให้มอง หลายๆอย่างไม่เห็นเนาะ หรือมองไม่ชัดนะคะ เพราะส่งผลเพราะเมื่อไม่มีดวงจันทร์ จะทำให้กลางคืนมืดมากนะคะ ทำให้ มอง สิ่งแวดล้อมไม่ชัดนะคะ สิ่งแวดล้อมได้ไม่ชัดเจนนะคะ แต่ถ้านักเรียนตอบว่าไม่ส่งผลเพราะอะไร นักเรียนบอกว่าเฮ้ยปัจจุบันน่ะถึงไม่มีดวงจันทร์แบบว่าเป็นคืนมืดๆน่ะ เราก็ไม่ส่งผลนะ เพราะเรามีอะไรคะ เรามีหลอดไฟใช่ไหม เรามีไฟฟ้า เราก็เขียนไปได้นะคะ ว่าไม่ส่งผลเพราะ เรามี สิ่ง ที่ให้แสงสว่างนะคะ สิ่งที่ให้แสงสว่างทดแทนได้นะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ เช่น หลอดไฟเป็นต้นนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทำกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับดวงจันทร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้านักเรียนนะคะอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ สามารถอ่านได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป.4 เล่ม 2 ของอักษรนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education